สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้ก็มาพบกับสวนส้มโอทับทิมสยามสวนสุวรรณรัตน์กันอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะส้มโอของแปลงนี้นะคะ เราตัดหมดแล้วนะคะ นี่ตัดตั้งแต่เมื่อวานซืนนะคะ นี่คลิปเพิ่งมาลงให้พี่ๆดูกันนะคะ มีลูกค้าถามผลกันมาเยอะมากเลยนะคะ ทางสวนไม่มีให้แล้วนะคะ ตัดล้างสวนกันเลยค่ะ นี่ตัดรอบที่สามนะคะ ของฤดูนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัดล้างสวนหมดเลยนะคะ เนี่ยมีเท่าที่เห็นนี่นะคะ อันนี้เป็น เป็น เอ่อ ทางสวนถ่ายคลิปไว้เมื่อสามวันที่แล้วนะคะ ยังไม่ได้มาลงให้พี่ๆดูนะคะ วันนี้มาลงให้ดูกันนะคะ ถ้าใครถามผลมาไม่มีแล้วนะคะพี่คะ ตอนนี้มีแต่ต้นพันธุ์นะคะ กิ่งพันธุ์ยังสั่งกันมาได้นะคะ ถ้าใครจะรับกิ่งพันธุ์นะคะ นี่ค่ะ ของแปลงนี้เลยค่ะ ที่พาพี่ๆมาดูกันประจำเลยนะคะ ของแปลงนี้นะคะ ต้นพันธุ์ก็ของแปลงนี้เลยค่ะ พี่ๆต้นสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ใครจะใช้ต้นเสียบยอดของทางสวนก็มีนะคะ พี่ๆค่ะสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยว อ่า ส่งได้แล้วจะมาลงคลิปให้ดูกันนะคะ